ฉ่ำ ไซมัสคัส ไซมัสคัส สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คน มื้อนี้อ้ายพาพี่น้องมากินองุ่นไซมัสคัส ไซมัสคัส เป็นครั้งแรกนะ อ้ายบ่เคยกินจักเทื่อ แต่ว่าซิมไปแล้วละสี่ห้าหน่วย แซ่บเนาะ หวานจ้อยเลยนะคะ บ่เคยกิน มาซิมเบิ่ง แซ่บนะคะ นี่อ้ายสั่งมาจากร้านอ้ายนะคะ น้องเกมเนาะ อันนี้คือการนี้ 3 โล 100 อันนี้พวงละ 160 บาท แต่อ้ายสิบอกว่าแซ่บขนาด เบิ่ง ตัดให้ดูเนาะ ความฉ่ำ มันแซ่บแฮงเลย อันนี้ว่าเรื่องจริง มันจะมีความแบบฉ่ำๆ เหมือน <coughs> เยลลี่ เยลลี่อย่างนะ เยลลี่ที่เขาฮิตๆ อะ เคียวโฮบอก อร่อย อ้ายซื้อมาสามพวง แบ่งให้พี่น้องนะ ให้แม่ด้วย อร่อย น้ำหลายหลาย หอม มังคุด ฝนตกมืดมื้อมื้อนี้ ขี้คร้าน เฮ็ดให้คนขี้คร้าน บ่ได้ว่าเฮ็ดหยัง อ้ายก็ขี้คร้านไปเลยจ้ะ กินทั้งเม็ด ผลไม้ที่ชอบมากเลยนะ มังคุดเนี่ย สั่งทางอ้ายก็ได้เด้อ อยากได้หยัง ส่วนมากเพิ่นมีหมดจ้ะ เพราะว่าเพิ่นรับมาเกือบจะทุกอย่าง อายกินเม็ดนำ แซ่บ เป็นแบบนี้เลย มักกินแฮง ไผส่งมาให้อายกินจนหมดบางเทื่อ ขอทิ้งนี้เนาะ ส่วนมากผลไม้ของเพิ่นก็สิแบบว่าสดใหม่เกือบจะทุกวันนะคะ เพราะว่าเพิ่นไปเอา ไปรับเองนะคะ อันนี้คือเพิ่นเลือกมาให้อาย แต่ถ้าสมมติว่าอายไปเลือกเองเนี่ย วิธีเลือกมังคุด เบิ่งดอกของมันนี่ เห็นบ่ ข้างใต้เนี่ย มีจักดอก ข้างในก็สิมีส่ำกัน พูข้างในก็จะมีเท่ากัน อันนี้มีสอง สี่ หก หกอันแม่นบ่ หกอันอย่างนี้ แล้วก็บีบนะคะ เวลาเลือกมังคุดบีบแบบ ถ้าแข็งๆ บ่ต้องเอา ให้ดูว่าข้างในจะมีหกเหมือนที่อายพูดไหม นี่ค่ะ หกอัน หกดอก หกอันอย่างนี้นะ วิธีเลือกมังคุด อันนี้ห้าอัน มาดูว่ามีห้าอันไหม ไฟก็สิแจ้งๆ เนี่ยเด้อจ้ะแม่เนี่ย แต่มันเป็นแนวใด แจ้งแฮง อายรู้สึกว่า จนหน้าอายขาวโวก เป็นคนขาวไปเลยอะ เห็นปะ ห้าอัน ห้าดอก ห้าอัน สอง สี่ หก อันนี้เจ็ดนะคะ เห็นปะ เจ็ดอัน มาผ่าดู วิธีเลือกมังคุด อยากรู้ว่าข้างในมีจักเม็ด จักพู เขาเอิ้นพูบ่ เอิ้นหยัง เราก็เลือกตามอันนี้เนาะ วิว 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 นี่ เห็นปะ อันนี้ห้า อันนี้สอง เจ็ดอัน สาเหตุที่บ่อยากเฮ็ดคลิปกลางคืน ไฟมันขาว ค่ะ สั่งได้นะคะ น้ำแบบเยอะมาก แตกใส่ปาก ครีมขายด้วย ครีม ครีมขายนะคะ ขนมจีนก็ขาย อันนี้สั่งได้ เดี๋ยวสิให้หลานไปส่งให้ หวานมากอะ มีเจลลี่ มันจะไม่เหมือนเจลลี่ของโยโย่นะ มันจะเหมือนเยลลี่ของเคียวโฮ เคียวเฮออย่างนะ เวลาแนวดีๆ กินผู้เดียวเพราะว่าอีกแล้วเนาะ ซื้อแบ่งมาจ้ะ ฝนตกหมดมื้อ ขี้คร้านหมดมื้อ เว้าเรื่องจริง ทุกอย่างบรรยากาศพาไปเนาะ ฉ่ำ 190 ก็พอซื้อ ตอนมาใหม่ๆ อ่ะ แพงมากเลยนะ ช่อหนึ่ง 500-600 700-800 มันก็อยู่ที่ว่าสินค้าตัวนั้นมาจากไหน มาจากจีน มาจากญี่ปุ่น อย่างประมาณนี้เนาะ ถ้ามาจากญี่ปุ่นมันก็จะแพง 600-700 800 นะ ถ้ามาจากจีนก็จะถูก ไอคิดว่าถ้ามาจากญี่ปุ่นนี่จะอร่อยกว่านี้นะ หลายเม็ด มากินให้เบิ่งอีหลีได้ เพราะว่ามันเป็นมื้อที่ขี้คร้านแล้วแม่นบ่ ให้มันขี้คร้านไปเลย มื้อนั้นไปวัด เขาเอาองุ่นนี่แหละ ไปวัดไปถวาย ให้เห็นแล้วก็เลยอยากซิมอะนะ กับองุ่นของแม่มดน่ะ แม่มดมันจะออกเปรี้ยวๆเนาะ ลูกปลา ไข่ปลาคือกัน ลูกปลา 6 โมงแลงก็ทำแล้ว แซ่บ ชิมมาเฟย มากินโดยเฉพาะ ไอปอน จะบอก อ้าปากจ้า ไปบ่แซ่บ ไปแซ่บแซ่บ สั่งได้นะคะ อิ่มแล้ว มันจักหน่วยนี่ สอง สี่ สอง สี่ หก เจ็ดหน่วย อ่ะ โอ้ อิ่มมาก ถามว่าอยู่ท้องไหม ไม่อยู่นะคะ เดี๋ยวก็คงหิวอีก รสชาติหวานเหมือนกินเยลลี่นุ่ม แต่ว่ากินเยอะก็ไม่ดีนะ มันก็อ้วนเนาะ ผลไม้เนาะ ผลไม้ บางคนบอกว่ากินมันไม่อ้วนหรอก แต่ผลไม้ที่มีน้ำตาลเยอะๆก็อ้วนเหมือนกันนะคะ เมื่อกี้ก็ฟาดไป 1 กิโลแล้วพี่น้องจ๋า นานๆกินเทื่อได้อยู่นะคะทุกคน สำหรับมื้อนี้เนาะ ก็บ่ปากบ่เว้าปานใด บางเทื่อมื้อที่ขี้คร้านก็แม้แต่เว้าก็ยังขี้คร้าน ดีนะยังบ่ขี้คร้านกินนี่ มื้อใดขี้คร้านกินแล้วมื้อนั้นน่ะเตรียมข้าว ข้าวนะ <laughs> ไม่อยากไปก่อนนะคะทุกคนจ้ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ